ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับช้างที่มีลักษณะพิเศษ สาม เชือก ซึ่งอยู่ที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ช้างทั้งสามเชือกนี้นะครับเป็นช้างที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโครงการช้างคืนถิ่น ซึ่งรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ จะเป็นช้างอะไรนะครับก่อนที่จะไปติดตามรับชมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ช้างเชือกแรกนะครับนั่นก็คือพ่อพลายทองใบ พ่อพลายทองใบเป็นช้างพลายที่มีลักษณะพิเศษ เกือบจัดเป็นช้างเผือก แต่ขาดคุณสมบัติไปสองข้อนั่นก็คือ ตากับลึงมีสีไม่เข้าตามลักษณะที่กำหนด จึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มของช้างต้น เจ้าของของพ่อพลายทองใบนะครับ นั่นก็คือคุณตาลุนสารางาม ท่านเป็นหมอช้างหนึ่งในสี่คนรุ่นสุดท้าย ในชุมชนตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเคยไปคล้องช้างจับช้างที่เขมรนะครับ พ่อพลายทองใบเป็นช้างที่เกิดจากพ่อช้างแม่ช้าง ซึ่งเป็นช้างป่าที่ถูกคล้องได้และถูกนำมาเลี้ยงเป็นช้างบ้าน ในวันที่ผมนะครับได้ไปเยี่ยมชมพ่อพลายทองใบนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ชมเครื่องประดับนะครับ ซึ่งทำมาจากงาช้างและก็ขนหางช้าง ซึ่งก็จะเป็นพวกแหวนนะครับ พวกกำไล พวกสร้อยคอลูกประคำต่างๆนะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปถึงนะครับ ทางคุณตาลุนท่านกำลังจะเก็บพอดีนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้านะครับ ได้มารับของนะครับ นั่นก็คือกำไลจากงาช้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งไว้นะครับ พอส่งมอบเสร็จท่านก็กำลังเก็บนะครับ ผมก็ไปถึงพอดีนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปเยี่ยมชมกำไลนะครับ ประคำสร้อยคอนะครับ แหวนนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องประดับนะครับ ที่ทำมาจากงาจากขนหางช้าง นะครับ ซึ่งจากการสอบถามทางคุณตารุ่นนะครับ ท่านก็ได้บอกว่า นะครับ ท่านก็ได้ขายพวกเครื่องประดับนะครับ ที่ทำมาจากส่วนต่างๆของช้างนี่ จากพ่อพลายทองใบนี่ นะครับ ขายได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ได้สองล้านบาทนะครับ ท่านนำไปซื้อที่นานะครับ ได้สิบเอ็ดไร่ว่าอย่างนั้นนะครับ ผมเองนะครับก็ได้อุดหนุนแหวนคุณตาไปหนึ่งวงนะครับ นอกจากนี้ก็ได้ช่วยค่าอาหารพ่อพลายทองใบไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เป็นการทำบุญกับ พญาช้างนะครับ สัตว์ใหญ่นะครับ เผื่อชีวิตจะได้โชค ได้ลาภก้อนโตๆใหญ่ๆนะครับ <laughs> นั่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจในเครื่องประดับนะครับ ที่ทำมาจากช้างนะครับ มาจากชิ้นส่วนต่างๆของช้างไม่ว่าจะเป็นงาขนหางช้างนะครับ แหวนกำไลสร้อยคอนะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนนะครับ คุณตาลุนได้นะครับ ออยู่ที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ส่งตรงจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคเลยนะครับ นี่นะครับที่เราเห็นนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้ จากช้างนะครับได้จากงานะครับ มาเยี่ยมชมได้ครับนะครับกำไลสวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับโรงช้างนะครับของพ่อพายทองใบนะครับจะอยู่ด้านทิศใต้ของรูปปั้นพระอินทร์ทรงช้างสามเสียนนะครับหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโรงแสดงช้างเดิมนะครับสังเกตง่ายๆนะครับโรงช้างจะมีหลังคาสีเขียวๆนะครับ ซึ่งเป็นโรงช้างที่บริษัทไทยเบฟเบียร์ช้างนะครับได้สร้างไว้ให้นะครับ หาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจในผลิตภัณฑ์เครื่องประดับจากช้างก็สามารถมาอุดหนุนคุณตาลุนสารงามได้นะครับเครื่องประดับนะครับทุกอย่างนะครับที่เราได้ซื้อได้อุดหนุนกับคุณตาลุนนะครับ ก่อนที่ท่านจะมอบให้เรานะครับท่านจะดำเนินการบริกรรมคาถาปลุกเสกนะครับ เป็นภาษาถิ่นนะครับภาษากวยโบราณนะครับ บริกรรมคาถานี่นานมากเลยนะครับเป็นการบริกรรมคาถาต่อหน้าพญาช้างนะครับต่อหน้าพ่อพายทองใบนะครับ ซึ่งก็เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกขนลุกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ ที่ได้มาอุดหนุนเครื่องรางจากท่านนะครับ สนใจนะครับมาอุดหนุนท่านได้นะครับไม่แพงนะครับไม่แพง มาอุดหนุนนะครับเครื่องประดับกับคุณตาได้นะครับซึ่งไม่แพงเลยนะครับ มาทำบุญกับพญาช้างพ่อพายทองใบนะครับสัตว์ใหญ่จะได้มีโชคใหญ่ลาภใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็เชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับถ้ามาหมู่บ้านช้างอย่าลืมมาเยี่ยมชมพ่อพายทองใบนะครับมาเยี่ยมนะครับคุณตาลุนสารางามนะครับหมอช้างหนึ่งในสี่ ของตำบลกระโพที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายที่เคยไปจับช้างที่เขมร นะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับอัธยาศัยดีใจดีมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับคุณตาลุนสารางามมากเลยนะครับในระหว่างที่คุณตาลุนนะครับได้บริกรรมคาถาอยู่นะครับเรามาฟังนะครับผลงานนะครับประวัติของ พ่อพายทองใบกันต่อนะครับ เนื่องจากว่าพ่อพายทองใบนะครับเป็นช้างที่มีลักษณะดีนะครับจึงถูกทาบทามนะครับให้ถ่ายหนังมาแล้วนะครับรวมทั้ง โฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องสมเด็จพระสุริโยไทย แล้วก็โฆษณาเบียร์ช้าง เรามาดูทางด้านการสืบทอดทายาทกันบ้างนะครับ ตลอดชีวิตของพ่อพายทองใบนะครับได้ให้ลูกนะครับหนึ่งเชือกนะครับ
นั่นมือดีน้อง กาไก่
แค่นั้นเองนะครับซึ่งช้างเชือกนั้นนะครับได้ถูกทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพไปแล้วครับสำหรับงาของพ่อพายทองใบนะครับครั้งสุดท้ายนะครับ
เส้นตำตัดได้ ตัดเลย เอาพ่อใหญ่บุญมามา
ถูกตัดเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อันตัดให้ปืดปืดสองเทื่อ
ถูกตัดออกข้างละห้าสิบห้าเซนนะครับก็ศอกกว่าๆนะครับ
อืม
เนื่องจากว่างาที่ยาวนะครับมันจะไขว้กันนะครับจะเป็นปัญหาในการลุกการนอนนะครับรวมทั้งการกินอาหารคุณตาลุนก็เลยได้ตัดออกนะครับนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับแล้วก็แบ่งให้กับลูกๆของท่านนะครับก่อนจะไปชมช้างเชือกต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทางคุณตาลุนสารงามอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ชมพ่อพายทองใบในวันนี้นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเรามาชมช้างอีกสองเชือกที่เหลือกันเลยนะครับ ขออนุญาตนำเสนอไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนื่องจากว่า ช้างสองเชือกที่เหลือนี้เป็นช้างแฝดนะครับนั่นก็คือช้างพายทองคำและพายทองแท่ง ช้างพายแฝดคู่แรกของโลกนั่นเองนะครับช้างพายทองคำและก็ทองแท่งนะครับมีอายุสิบเอ็ดปีนะครับ มีแม่ก็คือช้างพังทองคูณนะครับเป็นช้างจากตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งก็เป็นช้างที่อยู่ในโครงการช้างคืนถิ่นนะครับอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันกับช้างพายทองใบนะครับที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตามประวัตินะครับที่มีการบันทึกข้อมูลของช้างบ้านช้างเลี้ยงนะครับที่เป็นช้างแฝดนะครับพลายทองคำและทองแท่งนะครับจัดเป็นช้างแฝดคู่ที่สองของโลกนะครับคู่แรกนี่จะเป็นช้างพังจุ๋มกับจิ๋มนะครับก็เป็นช้างสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นช้างพังเพศเมียสองเชือกเลยนะครับคู่ที่สองก็จะเป็นทองคำกับทองแท่งเป็นช้างพายทั้งสองเชือกนะครับทองคำกับทองแท่งก็เลยจัดให้เป็นช้างพายคู่แรกของโลกนะครับเท่าที่มีการบันทึกอยู่ในตอนนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับช้างแฝดเนี่ยนอกจากจะมีจุ๋มกับจิ๋มทองคำทองแท่งแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับปีเดียวกันที่ทองคำกับทองแท่งเกิดเนี่ยในประเทศไทยเรานะครับก็ได้มีช้างแฝดคู่ที่สามนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับก็เป็นช้างพังทั้งสองเชือกนะครับตามประวัติที่บันทึกมานะครับช้างแฝดสามเชือกจะอยู่ในประเทศไทยเราทั้งหมดนะครับที่มีการบันทึกคู่ที่หนึ่งจุ๋มจิ๋มจะเป็นช้างพังนะครับคู่ที่สองทองคำทองแท่งจะเป็นช้างพายแล้วก็คู่ที่สามที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็จะเป็นช้างพังนะครับนี่คือข้อมูลช้างแฝดนะครับช้างที่มีลักษณะพิเศษนะครับครับนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความสนใจนะครับอยากไปเยี่ยมชมช้างพายทองคำทองแท่งนะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับหรือหากไม่สะดวกนะครับก็สามารถเยี่ยมชมได้ที่ช่อง YouTube ช้างแฝดพายทองคำพายทองแท่งนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือช้างที่มีลักษณะพิเศษนะครับอีกสองเชือกนะครับที่อยู่ในโครงการช้างคืนถิ่นที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับและนี่ก็คือช้างที่มีลักษณะพิเศษสามเชือกซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ